สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ พี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง และพี่น้องจุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวทุกท่าน ดิฉันจิตรรัตน์ชินวร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 2024 ในพระธรรมสุภาษิต บทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 11 ด้วยกันนะคะ ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ ลูกเอ๋ยจงตั้งใจฟังปัญญาของเรา จงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความเข้าใจอันลึกซึ้งของเรา เพื่อเจ้าจะได้รักษาความสุขุมรอบคอบ และริมฝีปากของเจ้าจะสงวนความรู้ไว้ เพราะริมฝีปากของหญิงแพทย์สยาหวานปานน้ำผึ้ง และคำพูดของนางก็ลื่นยิ่งกว่าน้ำมัน แต่ท้ายที่สุด นางขมยิ่งกว่าบอระเพ็ด คมยิ่งกว่าดาบสองคม เท้าของนางนำไปสู่ความตาย ย่างก้าวของนางตรงดิ่งไปยังหลุมฝังศพ นางไม่สนใจทางแห่งชีวิต วิถีของนางวกวนไร้จุดหมายแต่นางไม่รู้เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้จงฟังเรา และอย่าหันหนีจากถ้อยคำของเรา จงให้วิถีของเจ้าห่างไกลจากนาง อย่าเฉียดกลายไปใกล้ประตูบ้านของนาง เกรงว่าเจ้าจะสูญเสียเกียรติให้แก่คนอื่น และให้ศักดิ์ศรีของเจ้าแก่คนโหดร้าย เกรงว่าคนแปลกหน้าจะมาเสวยสุขอยู่บนทรัพย์สินความสามารถของเจ้า และน้ำพักน้ำแรงของเจ้าจะตกแก่บ้านของคนอื่น ในบั้นปลายชีวิตเจ้าจะร้องโอดครวญ เมื่อกำลังและร่างกายของเจ้าถูกกัดกินจนเสื่อมโทรมไป อาเมน พี่น้องคะ สุภาษิตบทที่5ข้อ1ถึงข้อที่11ให้ชื่อว่าอันตรายจากหญิงแพทย์สยา กษัตริย์โซโลมอนแห่งอิสราเอล โอรสของดาวิด เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเลิศ เป็นผู้ที่เขียนพระธรรม สุภาษิต กำลังสอนให้เราทั้งหลายทุกคน ทุกเพศทุกวัย ให้หลีกเลี่ยงออกห่างให้ไกลที่สุดจากหญิงแพทย์สยา หรือหญิงโสเภณี เพราะหญิงเหล่านี้ริมฝีปากของนางหวานปานน้ำผึ้ง และคำพูดของนางก็ลื่นยิ่งกว่าน้ำมัน ท้ายที่สุดนางก็ขมยิ่งกว่าบอระเพ็ด คมยิ่งกว่าดาบสองคม เท้าของนางนำไปสู่ความพินาศและความตาย ย่างเท้าของนางตรงดิ่งไปยังหลุมฝังศพ กษัตริย์โซโลมอนห่วงใย ย้ำให้เชื่อฟังคำสอน ให้ออกห่างให้ไกลๆ อย่าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะจะทำให้เสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรี บั้นปลายชีวิตจะทุกข์ระทมนะคะพี่น้อง หญิงแพทย์สยานี้นะคะ จะนำให้เรากระทำผิด ชีวิตตกต่ำ3ประการดังนี้ค่ะ ประการที่1จะนำเราเข้าส่วนในการทดลอง พี่น้องคะ เรามักจะอธิษฐานตามแบบอย่างพระคัมภีร์ว่า ขอพระองค์ทรงโปรดอย่านำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าส่วนในการทดลองใดๆ การทดลองมาจากไหนคะพี่น้อง ที่แน่ๆนะคะ คือไม่ได้มาจากพระเจ้า แม้ในบางครั้งพระองค์จะทรงอนุญาตให้การทดลองนั้นเกิดขึ้นกับผู้ใดก็ตาม แต่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ในยากอบบทที่1ข้อที่13กล่าวไว้ว่า เพราะว่าความชั่วจะมาล่อพระเจ้าให้หลงไม่ได้ และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อผู้ใดให้หลงเลย อาเมนนะคะพี่น้อง พระคำของพระเจ้าได้ตรัสไว้ว่าซาตานมันวนเวียนอยู่รอบๆตัวเรา ดุจสิงห์คำราม เที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้นะคะ เมื่อเราอ่อนแอกิเลสของตัวเองก็ล่อและชักนำให้เรากระทำตาม และเมื่อเราปล่อยให้กิเลสตัณหานำเราเข้าไปสู่การทดลอง ชีวิตเราก็จะเป็นทาสของมาร ชีวิตตกต่ำไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะคะ พี่น้องคะ ด้วยลำพังกำลังความรู้สติปัญญา ความสามารถของเราเอง ไม่สามารถต่อสู้ให้พ้นจากการทดลองได้เลย ให้เราเอาชนะด้วยกลับใจเสียใหม่ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ เนื้อหนัง ถลำไปเข้าส่วนในการทดลองใดๆ ต่อสู้ด้วยพระวจนะความจริงของพระเจ้า ตามแบบอย่างพระเยซูในถิ่นทุรกันดาร พระองค์เอาชนะมารซาตานได้ทุกการทดลอง ด้วยพระวจนะความจริงแห่งฤทธิเดชของพระเจ้า จนมารซาตานพ่ายแพ้และถอยออกไปนะคะพี่น้อง ให้เรา เอาชนะการทดลองโดยผ่านทางการอ่านพระวจนะของพระเจ้า ศึกษาใคร่ครวญติดสนิทกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ เราจะได้รับชัยชนะ รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะไม่มีอาวุธใดที่จะต่อสู้การทดลองได้ นอกจากพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก พี่น้องคะ เราต้องเปลี่ยนความคิดมุมมองของเราใหม่ ให้เหมือนพระเจ้า เราจะไม่คิดเหมือนที่โลกคิด หรือเดินในทางเดียวกับที่โลกเดินนะคะ ในสุภาษิตบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่15ได้กล่าวไว้ว่า อย่าย่างกรายเข้าไปในทางของคนชั่ว หรือเดินในทางของคนเลว จงหลีกห่าง อย่าเดินไปบนทางนั้น จงหันหนีและเลี่ยงไปทางอื่น อาเมนนะคะพี่น้อง ประการที่2จะนำให้เราผิดศีลธรรมทางเพศ พี่น้องคะหญิงแพทย์สยา ถ้าเราเข้าไปใกล้ เข้าไปเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์ด้วย ไม่ก่อเกิดผลดีนะคะ มีแต่จะชั่วและตกต่ำไป ทำร้ายชีวิตครอบครัว กัดกร่อนความสัมพันธ์ความรักระหว่างสามีภรรยาที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ทางเพศ พระเจ้าสงวนไว้สำหรับชีวิตสมรสเท่านั้นนะคะ โดยการแต่งงานเขาจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ความสุขทางร่างกาย อารมณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์อันซื่อสัตย์ในชีวิตสมรส เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ และพระองค์ทรงให้เกียรตินะคะ ประการที่3จะนำเราให้ผิดต่อพระบัญญัติของพระเจ้า ในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อที่ 14 พระบัญญัติของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า อย่าล่วงประเวณี การล่วงประเวณี การผิดศีลธรรมทางเพศ การรักร่วมเพศ การหมกมุ่นในราคะตัณหา ความไม่บริสุทธิ์และความใคร่ ต่างก็เป็นบาปร้ายแรงในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ เพราะเป็นการละเมิดต่อบทบัญญัติของพระเจ้า ว่าอย่าล่วงประเวณี ทำให้ความสัมพันธ์ ในชีวิตสมรสมีมลทิน พระเจ้าประณามบาปเหล่านี้อย่างรุนแรงนะคะ ผู้ที่มีความลุ่มหลงในโลกียวิสัย มีความใคร่ ความไม่ใส่ใจการบังคับตนเรื่องเพศ ก็จะถลำใจกายเข้าไปทำผิด ทางศีลธรรมได้ง่าย นะคะ การผิดศีลธรรมทางเพศเป็นเหมือนกับดักนะคะพี่น้อง จำเป็นต้องหลีกหนีให้ไกล เพราะอันตรายมาก มารซาตานมันใช้ได้ผลมากด้วยนะคะ และเราต้องป้องกันตัวเองให้พ้นจากกับดักของมัน ให้เราต่อต้านการทำผิดโดยหลีกเลี่ยงการคิดลามก หลีกเลี่ยงการดูสื่อที่จะนำไปสู่การผิดศีลธรรมนะคะ ให้เราเชื่อฟัง ยำเกรง หยุดคิดถึงเรื่องที่ผิดศีลธรรมทันที ก่อนที่จะกลายเป็นความต้องการแบบผิดๆ ให้เลือก คบเพื่อนที่รักและเชื่อฟังพระเจ้า ขอพลังความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า เพื่อจะไม่ทำผิดศีลธรรมทางเพศ อาเมนนะคะพี่น้อง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยพระคุณความรัก ความเมตตากรุณา ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะ ที่พระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้ห่างไกลจากหญิงแพทย์สยา เพราะหญิงเหล่านั้นจะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าส่วนในการทดลอง ทำให้ผิดศีลธรรมทางเพศ ผิดต่อพระราชบัญญัติของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือให้หญิงเหล่านั้นหลุดพ้นจากการครอบครองของวิญญาณแห่งการล่วงประเวณี ขอพระองค์ทรงพระเมตตา นำให้ถึงความรอดในทางของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า และขอพระองค์ทรงโปรดนำลูกๆของพระองค์ทุกคน ให้หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง มีชีวิต ที่เป็นพระพรต่อผู้อื่น มีชีวิต เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อธิษฐานทูลขอ และขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ